สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Thai Can Doo วันนี้เราจะเอาป๊อกกี้รสช็อกโกแลต มาทำเป็นไก่ทอด และนี่ก็คือส่วนผสมที่เราใช้
เอาละครับวันนี้เราจะเอาขนมเด็กนะครับมาทำเป็นไก่ทอดเนื่องจากน้องคนนี้แนะนำมานะครับเลไก่ทอดคนทำเยอะแล้วเราจะเอาขนมเด็กนะครับ3อย่างมาทำเป็นไก่ทอดดูอย่างแรกก็คือ ป๊อกกี้นะครับรสช็อกโกแลตอย่างที่2เส้นปลาทาโร่รสบาร์บีคิวนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายสาหร่ายอบกรอบนะครับเรามาดูกันว่า3อย่างนี้อันไหนอร่อยกว่ากันเริ่มต้นด้วยการโรยเกลือ และก็พริกไทย จากนั้นหักป๊อกกี้นะครับ แล้วก็สาหร่าย ตัดปลาทาโร่ เอาไปชุบไข่ จากนั้นชุบแป้งนะครับ แล้วก็เอาไปคลุกกับปลาทาโร่ เสร็จไปละ1ต่อมาคือสาหร่าย เสร็จไปละ2อันนี้คือไฮไลท์นะครับ กูลิโกะป๊อกกี้ ก็ตอนนี้น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบ ทอดป๊อกกี้กันดูก่อนนะเพราะว่าเชื่อเลยคงไม่มีใครเคยเอาป๊อกกี้ไปทอด
ได้กลิ่นช็อกโกแลตไหม
ทอดเสร็จแล้วดู เหมือนเทมปุระเลยเดี๋ยวเราลองกินดูก่อนร้อน อร่อยครับ รสชาติเหมือนกับนูเทลล่า ทอดกรอบอ่ะ
ไม่คิดว่ามันจะอร่อยนะ ชิมทาโร่กรอบดูก่อนนะครับ ที่หายไปหมดแล้วครับละลายไปกับน้ำมัน
What we do here is go back, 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 back.
เอาละครับตอนนี้ก็เสร็จหมดแล้วนะครับเราจะมาลองกันรสแรกก่อนก็คือไก่ทอดปลาทาโร่นะครับอันนี้เป็นไอเดียของคุณฟุงนะครับโอเคขอลองก่อนเลยนะครับ พี่เห็นเนี่ยทุกคน มันไม่ใช่เกล็ดขนมปังนะมันคือปลาทาโร่ และอันนี้เป็นรสบาร์บีคิวด้วยคือกัดเข้าไปอ่ะ มันมีรสบาร์บีคิวนิดนึงเข้าใจความรู้สึกไก่ทอด KFC กับลูกชิ้นปลารวมกันว่าอันนี้ใช่เลยนะครับถ้ามีน้ำจิ้มแม่ประนอมน้ำจิ้มไก่อ่ะบอกเลยว่า ลูกชิ้นปลา คำขายได้ปะเนี่ยอร่อยโดยรวมอร่อยนะครับแปลกแต่อร่อย มาต่อกันรสที่2นะครับอันนี้คือผมเป็นคนเลือกเองนะก็คือ ไก่ทอดสาหร่ายนะครับมันสาหร่ายมันจะมีเกล็ดขนมปังในตัวเราก็เลยไม่ใส่เกล็ดขนมปังเพิ่มคือสาหร่ายอ่ะมันละลายเข้าไปในเนื้อไก่เลยเห็นไหมครับพร้อมกับเกล็ดขนมปังเหมือนกับว่าที่เขาขายอะไรอ่ะเหมือนหมูกรอบอ่ะแล้วมีเกล็ดกระเทียมอ่ะคล้ายๆกันเลยนะครับขอลองเลยนะครับอิตาดากิมัส อร่อยนะ คือเกล็ดขนมปังมันนุ่มกว่า แล้วเราได้รสชาติของสาหร่ายมันจะหวานนิดๆสาหร่ายมันมีน้ำตาลนิดๆนะครับ อันนี้ก็อร่อย แล้วความที่เกล็ดขนมปังมันเกรียมอ่ะ มันอร่อย ทุกคนดู ร้อนๆอยู่เลยร้อนๆเลยทุกคน ควันออกเลยเนี่ย อุ้ยร้อนร้อนร้อน ผมว่าอร่อยกว่าทาโร่นะ เพราะว่าอันเนี้ยผมเป็นคนคิด โอเค รสสุดท้ายนะครับอันนี้เชื่อว่าแปลกประหลาดมากที่สุดไก่ทอด ป๊อกกี้นะครับนี่เลยทุกคนคือช็อกโกแลตอะที่ทอดอะมันละลายเข้าไปในเนื้อไก่เลยจนไก่เป็นสีน้ำตาล นะครับแต่เราลองดูก่อนแล้วกันกรอบมากทุกคนดูเด็กเนี่ยอันนี้คือป๊อกกี้นะครับเราลองกินป๊อกกี้ดูดีกว่า ช็อกโกแลตยังเหลืออยู่ หอมมากได้กลิ่นช็อกโกแลตเลยอะ ถึงแม้ว่าช็อกโกแลตจะละลายไปหมดแล้วแต่คือมันซึมเข้าเนื้อไก่ไปแล้ว เนี่ยครับน้ำตาลเราขอคำแรกเลยนะ <laughs> ผมว่า เซเว่นเส้นควรขาย แล้วผมขายสูตรให้นะครับติดต่อมาได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับอันนี้ปรากฏว่าอันนี้อร่อยสุด ป๊อกกี้ไก่ทอดป๊อกกี้อร่อยสุดจริงๆ
ใครเป็นคนคิดครับอันนี้
อันนี้ คุณภูมิเป็นคนคิดนะครับ คือคนที่ถ่ายอยู่นะครับ ก็ไม่อยากจะบอกว่าอร่อยสุดนะ เพราะว่าผมอุตส่าห์เชียร์ของตัวเองไว้เยอะ แต่จริงๆ อันนี้อร่อยสุด มันทั้งกรอบ ทั้งหอม ทั้งหวาน แล้วก็มีรสของช็อกโกแลตด้วย กรอบมาก ทุกคนฟังเสียงกัดนะครับ เศษเกล็ดขนมปัง เศษป๊อกกี้ร่วงกราวเลย ทุกคนดูดิ โอ้ ดู ร่วง เห็นไหมครับ มันจะมีช็อกโกแลตติดอยู่ อันนี้อร่อยสุด ก็ถ้าในคลิปต่อไป อยากให้เราลองทำอะไรดูนะครับ อยากทดสอบความท้องเสียของพวกเราสองคน ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปตอนนี้ได้เลยนะครับ ก็ผ่านมาแล้ว1วันนะครับ สรุปคือท้องไม่เสีย ใน3รสเนี่ยผมรู้สึกว่าชอบป๊อกกี้มากที่สุดนะ ก็ออกจะ fail นิดนึง เพราะว่าผมอุตส่าห์เชียร์สาหร่ายไว้ตั้งเยอะเป็นไอเดียของผมเอง แต่มันหวานไปหน่อยนะครับ
สำหรับผมเองเนี่ยผมก็ว่าป๊อกกี้เนี่ยก็อร่อยที่สุดนะครับมันรสชาติมันแปลกมากซึ่งไม่เคยกินมาก่อนเลยในชีวิตนี้ซึ่งผมก็ว่าผมให้มันปังแล้วกันแต่ว่าถ้าเกิดจะให้ผมสั่งอีกรอบเนี่ยผมว่าผมต้องพัฒนาสูตรให้มันขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับ
โอ้ ครับผมก็ว่าปังนะครับ เป็นการกินของคาวกับของหวานรวมกันในหนึ่งเดียว ก็ใครชอบอย่าลืมกด Like Subscribe ติ๊กปุ่มรูปกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนนะครับ จะได้พลาดคลิปใหม่ๆที่เราลง แต่วันนี้พวกเราลาไปก่อน สวัสดีครับ